ไปยกตัวยกยังไง
เรียกKOMATSUมาเลยเสีย ไม่รอดหรอกดูทรงแล้ว มันน่วมแล้วเนี่ยยิ่งดิ้นยิ่งน่วมนะครับเหมือนน่วมเบื้องใหญ่เลยเห็นไหมมันเป็นเบื้องเลย ครับเดี๋ยวฟังหมด ลึกแล้ว เอาครับท่านผู้ชม รองัดกันแล้วครับ โอ้หน้าทิ่มมาแล้ว แม่ยังไม่ขึ้นนะครับแคทก็ยังไม่ขึ้นครับ เอาตอนรับนะฮะตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมครับทินทบัณฑิต โอ้แมคโคร ออกไหมนั่นแมคโคร แม่ไม่น่ารอดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรอเอาคันแรงคันแกร่ง มาดึงฮะปะผมพาไปดูช็อตนี้ผู้ชมมาดูการ กู้ตัวเองขึ้นของแมคโคร CAT320D ซีรีส์วันนะ ก็คือรุ่นที่1ครับ ตัวเดินนี่ไปไม่ได้แล้วครับ จมขี้เลน โอ้ ยิ่งดิ้นมันยิ่งลงไหม
มันไงรถไม่มีแรงเดินเลย
อ๋อ ตัวเดินไม่มา มันแก่แล้วเป็นธรรมดา เอาครับลองดูฮะลองดูแรงตัวเองก่อน ถ้าไม่ไหวคงต้องเรียกเพื่อนมาช่วยงัด แต่ยังเหวี่ยงได้อยู่ครับ ซ้ายขวาเหวี่ยงได้มือบุ้งกียังดึงโคลนได้อยู่ครับ
มันก็ไม่จมไม่ลึก มันเดินไม่ไป ตัวเดินมันพัง
ตัวเดินหมดแรงก่อน มันไม่ค่อยแรงแล้ว
รอมันจมแค่ข้างเดียวติด
โอ้
แต่ยกตัวยกไป
อึบอึบอึบเอา
รอไม่หมุนเลย
เหมือนจะมาเหมือนจะมา
รถไม่มีแรง มันมีแรงเดิน รถไม่มีแรงเดินเดี๋ยวมันลงแล้วกัน จริงไม่น่าจม ไม่จมหรอดินขนาดนี้ ไม่จมหรอก ถ้ามันไม่มีแรงเดิน
มันยืนได้แล้ว
ได้แค่นั้น แกได้กำลังไป จะไป เติมรุ่นยาละ ไอ้ตัวแจไปเลย
เอาลองดูท่านผู้ชมจะมาไหม อึบ
จมลงเลย
เอา
แกเดินมาได้หน่อยหนึ่ง จมข้างหน้าเลย จมข้างหน้า
เรียกโคมาสวมมาเลยเสีย ไม่รอดหรอกดูทรงแล้ว
รถไม่มีแรง
มันน่วมแล้วเนอะยิ่งดิ้นยิ่งน่วมแล้วครับเหมือนน่วมเวิ้งใหญ่เลยเห็นไหมมันเป็นเวิ้งเลย
เดี๋ยวฝังหมดอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวฟังหมด ลึกแล้ว พอละพอละไม่ต้องดิ้นแล้วนั่น
เดินตัวช่วย
ครับ
ไม่เดินเลย
ยิ่งดิ้นยิ่งจม
ตัวเอง
โอ้ ไม่รอดนะคุณผู้ชมต้องเอาเพื่อนมาดึงแล้วครับ เอาพระเอกมาแล้วครับท่านผู้ชม แหม่มาครั้งเดียวกู้ได้2คันเลย KOMATSU ใช้เป็นบุ้งกีด้านในนะครับ ดันขึ้นไป แม่ป๋าถูกใจเลย แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะป๋า ไม่ได้ออกแรงเลย ป๋า ไปดู ช็อตที่หาดูได้ยากครับ ก็เป็นการให้กำลังใจกันนะฮะ นี่ครับ ทางทีมงาน ตอนแรกเหมือนจะไม่เท่าไหร่นะฮะ พอดิ้นไปดิ้นมาครับ ดินมันน่วม คราวนี้ฝังเลยฮะฝังแท็กซ้ายขวาจมเลย ตัวเดินหมดแรง อ่ะ ขยับได้แล้วครับ ทีละแท็ก เอาครับท่านผู้ชม รองัดกันแล้วครับ โอ้หน้าทิ่มมาแล้ว แม่ดินขุดหน้าเยอะเลยครับถ้าแบบนี้ โอ้ เกือบมิดเลยครับผู้ชม KOMATSUครับท่านผู้ชม ลงไปทำทางเลยนะ เอาแท็กนี่แหละครับย่ำไปก่อน โอ้ คราวนี้ตัวห้องเครื่องครับ หลังฝาเลย เสมอกับพื้นดินเดิมเลยฮะ มันได้ค่อยทรุดลงจมลง ดินเยอะครับ หน้าฝนปีนี้มาเร็วเกิน ยังไม่เข้าสู่เดือนมิถุนาฮะนี่ก็ปลายเดือนพฤษภา แต่ว่าน้ำนี่ปริ่มเลย
อยากนานๆหน่อยเดินยั่ว ยังดูไม่ได้เลยยังมาดันตัวเล็กน้อยเดียว คือ อาเจอ มาจริงๆไง
โอ้เหมือนจะมาครับท่านผู้ชม
มีดินเป็นโกยไง
อ่ะอีกคันหนึ่งนะครับไปหาขอนไม้มารองครับ กันจมหน้า เอาลองดูฮะเผื่อแรงมาอีก หมดแล้วครับพลังตัวเดินไม่มาแล้ว ลูกผีก็งัดไม่เอาแล้วครับ หลายไอเดียครับช่วยกัน จะได้ขึ้นเร็วๆ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ แหมตอนแรกเหมือนจะมานะ เอาไปเอามาแล้วต้องพึ่งขอนไม้อยู่ดีฮะ อ่ะยัดแล้วครับยัดตัวเดินละ อ่ะทำท่าทำทางเหมือนจะดึงกันนะผู้ชม รับชมด้วยกันครับ จะขึ้นไหม แคทตัวเดินไม่มาเลย ดีขึ้นครับ หน้าไม่ทิ่ม แต่ว่าดินนั้นดูดหลัง ฮึบ ฮึบ พอขึ้นมาได้นิดนึงแล้วฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระบวนท่าครับท่านผู้ชม มาครับผู้ชมครับลองงัดดูอีกสักรอบสองรอบสามรอบ หลายรอบเหลือเกินฮะ ยากนะครับถ้าแมคโครจม เหนื่อยสุดฮะ หนึ่งตัวเอาไม่ไหวก็คงต้องเรียกสองตัวนะ แต่ว่าลองระดมดูก่อนฮะ ว่าแรงมีแค่ไหน สัญญาณบอกว่าไม่คืบหน้าครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะครับมันก็มาแล้วฝนฮะ ฝนมันไปปล่อยมาแล้วผู้ชม มาลองรับชมดู หลายเทคแล้วนะ โอ้เดินครับรอบนี้ แม่ ภาวนาให้มันขึ้นนะครับ ฝนก็มาแล้ว ฮึบฮึบ เอาสเต็ปแรกผ่านไปครับ ขอเวลาหายใจสักครู่หน่อย
เนี่ยออกจากผมยางถอยหลังเลยบ่ ให้เรายางมาเลยบ่
เอามือ ฟันขัดกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ออกไม่ออก วงจีประสานกัน เอาขึ้นแล้วครับถ้าแบบนี้ คนทำงานก็ใจชื้นแล้วครับ ค่อยๆไต่ขึ้นมานะ โอ้ รอดรอดครับรอด ไม่เอาออกเด้อมอไซค์นั่นนะ <laughs> แบนเด้อมอไซค์
มา
โอ
ตายตาย้ตาย
เกือบ2 ชั่วโมงครับ เกือบ2 ชั่วโมง ที่เราอยู่กันตรงนี้ เอาละครับท่านผู้ชมรับชมคลิปของเราประมาณราว10 กว่านาทีนะครับแต่ว่าเราใช้เวลาในการอยู่ตรงนี้ รวมๆ2 ชั่วโมงนะครับเป็นกำลังใจให้กันกับคนทำงานครับ คำว่าอุบัติเหตุฮะไม่มีใครอยากให้เกิดครับก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาหน้างานนะฮะ หลายๆสมองครับหลายไอเดียมาช่วยกันครับ สำหรับเราฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนครับหนึ่งช่องทางในการเข้ามาสังเกตการทำงาน ร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมชมรับดูหลายๆทริค หลายๆสูตรในการดึงรถขึ้นมาในการติดลมจมเลนนะครับ ขึ้นได้แล้วฮะ ไปสำรวจกันหน่อยนึง โอ้ขึ้นมาก่อนที่ฝนจะมาเลยนะเนี่ย ขับ3 คนเลยฮะคันนี้กว่าจะขึ้นมาได้ รถมันแก่แล้วฮะ ตัวเดินแรงค่อยๆหมดไป ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝนมาแล้วครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ทิ้งคลิปปิดท้ายกันพาไปดูหลุมกันหน่อย ว่าลึกแค่ไหน แหม โอ้ พาแมคโครลงไปอีกก็มิดตัวเลยแหละครับคราวนี้